ครับผมหลังนี้มีอาการนะครับ โอ้หัวมุมนี่ใช่ปะนี่ครับ ใส่โลครับผม
โลกลัวดิ
กำบุหุ่มเลย
เบ็ดไม้ดิ
ใส่โล
เราเพิ่งเราเมื่อนี่เบ็ด
ดวงเบ็ดเบอร์สิบสามนะครับผม
เบ็ดเบอร์สิบสาม ตาปลาฉลาม
ครับผลงานนะครับผม คืนนี้
โลกว่าปลาช่อนตัว ใส่โล โลจะขีดอ่ะ สองสาม
ประมาณโล โลสอง อืม
โลสามโลสอง
โลสอง โลสองขีดนะครับตัวนี้
โอ้
ใส่โลขึ้นอยู่แล้ว
ถือว่าใส่ได้
ครับก็สวัสดีครับผม วันนี้นะครับอยู่กับพ่อใหญ่แป้นกับแล้วก็หมาบักตรงลิงนะครับ
ครับ
วันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศ เป็นทุ่งนานะครับเฮ็ดเบ็ดมาใหม่นะครับเพิ่มอีกยี่สิบหลังนะครับ
อ่า เราเพิ่มอีกจากสี่สิบเป็นหกสิบ
อืม เบ็ดใหม่นะครับ
เบ็ดไหม ฝีมือการเหลาคันน่ะคันเบ็ดอ่ะ สวยบ่
อย่าเบ็ดใหม่
อืม
อ่อนๆเลยครับนี่ใส่เหยื่อใส่เดือน
อ๋อ สำหรับเนี่ยขี่กระเดียนอย่างเดียว
นี่ ลงเบ็ดเบอร์อย่างเบอร์สิบสามจ้ะ
อ่าสิบสาม ของเก้านี่เบอร์สิบหก
ของเก่าสิบหก
เก้านี่
เหยื่อใส่เดือนเขาว่าต้องใส่ดวงใหญ่นะครับผม
นี่แหละ หกสิบหลัง
ก็ไม้วันนี้ฮะ นี่ครับด้านหลังเราเนี่ยนะครับผม
เอาเรื่อง
น้องเราเลิงนะครับผม เพราะว่าน้ำกระแทกมันทะลักเข้ามานะครับ เพราะว่าฝั่งซ้ายมือนี่ครับลำสะเทียดนี่ครับ แล้วก็มันทะลักเข้ามาตรงท่อนะครับตรงนี้ ได้เวลาแล้วครับผม
ไปไปไป คำคำแล้วมันนี่มาคำเลย
ไปลุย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 
คำแล้ว
มันมันครับวันนี้ รอติดตามรับชมเลยครับ ครับ เดี๋ยวเวลายามเบ็ดนะครับผม
น้องหนูถึง
จักคือดึงสันบัว
โอ้ ไม่ถือจุด
เยื่อหลุด
โอ้
ยังเงียบๆนะครับ
ปลา
น้ำมันขึ้นแล้วบัดนี้ ปลาสิเลือกกินอยู่แล้ว ก็ยังว่าดึง ปลากินแตะหางขี่เดียนไปหมดเนาะเหลือแต่หัวขาเบ็ดไว้ โอ้มีอาการนะครับผม ปลาดุกเหรอวะสง
โอ้ยปลาดุก
ปลาดุก
น้อย
โอ้
ปลาดุก
ปลาดุกนะครับ
ดุกนะ
แต้มหนึ่งนะครับ ก็ตามตัวนะตากระบอก ปลาดุกนา
อ่ะ เอามัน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  อืม
เอาละ ครับผมหลังนี้มีอาการนะครับ ดึงเกี้ยวนู่นเลย อยู่ใต้หญ้านะ
โอ้โห
ปลายังบุญเนี่ย
ติงปะ
ติ้งเดี๋ยวเมื่อกี้
นี่คาคอแต่เนี้ย
คอใหญ่บ่
เอาค่อยๆเป็นจัง โอ้ของไม่แล้วนี่ ของไม่ได้ของไม่
เบ็ดไหม
แม่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่บักไหนเลยวะ ลองโลบ่
หาตัวปลาบ้าง
เออ
ปลาช่อนนะครับ
มือนี้
จับหัวจับหัว ช่อนใหญ่นะครับผม อู้ดูดู โอ้ครับ ช่อนใหญ่นะครับเบ็ดถือเบ็ดไหมนะ โอ้หัวหมุมนี่ใช่ปะ โอ้
โอ้
ใส่โลครับ
โอ้เหี่ยว
มานมานมานครับผมใส่โล
อ่อน เป็นไหมเป็นไหม
เบ็ดไหมมันยุบหยาบยุบหยาบเนาะ
โอ้โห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 
เอ้วะ นี่ครับ
ปาด
ใส่โลครับผม
โลกลัวดิ
กำมูหุ่มเลย
อืม อืม
อืม หมดนะครับ
กูว่าต้อง
สุดยอดครับผม
ยอด
ยกนิ้วยกนิ้วยกนิ้ว
เบ็ดไหม เบ็ดไหมเบ็ดไหม เบ็ดไหมดิ
ใส่โล
เราเพิ่งเราเมื่อนี่เบ็ด
ดวงเบ็ดเบอร์สิบสามนะครับผม
เบ็ดเบอร์สิบสาม ตาปลาฉลาม นี่คั้นเราไม้แบบอ่อนแบบใส่เงี้ยดินโดยเฉพาะเลยนี่
โอ้ ไป ปลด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 โอ้ยมันแล้วมันแล้วมันนี่ คืนนี้ครับโอ้บักใหญ่เลย โลกว่านะครับ
จับไป จับไป มันติดเลือกเลย อืม
ดวงนี่น้อยแน่นอนนี่ดีวะ
เอามันกินเลือกดิ กินเดี๋ยวอยู่โอ้หอดมือ
กินเลิกแล้วเนี่ยปานบ่กล้าดิ้นแหง
หอบอื่นเสากับวันนี้ได้ไหม
เอ้ย
โอ้ย
มันกินเลิกแล้วมันบ่กล้าดิ้นแหงไง
ไอ้ตัวพี่อาปากจังหน่อยนะ
ติดคอนี่ได้บ่
โอ้โหง่างปากบ่อยู่ ง่างปากครับ บักหัวหมุมตัวนี้ปลา
หัวมุมเลยเดี๋ยวปลาคอแนวใดบ่เนี่ย
ปลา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 ตัวแม่
โอ
โอ้
กินเลิกนะครับบ่มีรถครับ
้
ติดหอดลำคอนะ
โอ้ยใส่
ฮะ
ที่ฮอดใส่โอ้เจ็บปวดว่าเบ่ง
แน่นบ่
ติดพุงเลยว่ะ ติดพุงเลย อืมขอกู
ปลดได้ปะ
เดี๋ยว
ตายเลยสอนเหยียกเพียง
ส่วนอยากดึงเลยเนาะ
เออสอนเหยียกก็
อืม นี่ ก็มือไกลรู้ เออ
เออมันกินเลย
เออ
เบ็ดดวงน้อย
ติดพุงอ่ะ
เบ็ดดวงน้อยไม่หนามันบ่กล้าดิ้นแฮง
แม่ ขอพุงด้วยนี่ ตอนนี้
ปลาน้ำไหม้นะ ปลาปลาคอกระเทียดนะครับผม สอดทั้งนั้นเดี๋ยวบ่สอดฝั่งขวาเอ้ยสอดฝั่งซ้าย
สอดฟังไหนมันจะดึงมากันเนี่ยมันติดติดพุงนี่
โอ้ตีพุงมัน โอ้ดวงหน่อย
นี่แหละปวดยากที่หายดวงดวงน้อยๆ
เบอร์สิบสาม เออ
ว่าบ่ ไม่อยากให้มันฉ่ำมันจะไปค้างไว้กัน พุงมันติดพุงมันไป โอ้
ดวงน้อยปลดยากโพด เอาครับเรียบร้อยครับ
ปิด เอา
โอ้ยหมานแล้วครับคืนนี้คุ้มแล้ว กับใส่โลกว่านะครับ
เบอร์สิบสาม
นี่ครับ ดวงเบ็ดนะครับเบอร์สิบสาม
เบอร์สิบสาม
เบ็ดตาปลาฉลามนะครับ
ลองหน่อยกับขาตัวใหญ่กัน
<laughs> นี่ละ ดวงน้อยสังหารตัวใหญ่นะครับผม หัวหมุมเลยตัวเนี่ย
แล้วก็ตัวแม่ทั้ง
นี่นะ
เออ
ปลาข้อแม่นะ
แม่เพื่อเพื่อแม่ปลาลูกของให้เร็ว
โอ้ ครับ
โคตรหลังกูใส่จะต้น
ไม่ได้ลังนี่ โอ้หลุดตัวนี่ครับ ลังนี่
โอ้ไม่เกี่ยวต้น
เอ้ย บ่อยู่อ่ะ
เบ็ด เบ็ด
คันมันแข็งพอดเหรอ
ดวงไง คันแข็งดีดว่ะ
คันคันเบ็ดเก่านะครับ
เนี่ย เราต้องเหลาหมูใหม่นะใส่เกียร์กินอย่าง
จังหวะ
เราคือกูเหลา
น้ำมันเนี่ยเนาะ
เนี่ย
ใส่เงี้ยร้อยคือกว่าเด้
นี่หัว ตรงนี้นะ
บ่มีแล้วหัวตัว
เป็นไงหัว นี่นี่นี่
ครับผมหลังนี้มีอาการครับ
อ๋อ
ดุกแล้วซุ้งนี่ ปลาดุกปลาดุก
นี่หางกูใส่กัน
เฮ้ยปลาอย่างตัวนี้น้อย ปลาหน่อยเลย
บ่เดียว
เนี่ยเนาะ
หน่อยที่ดึงแห้งหรือปลาดุกตุก
โอ้ปลาดุก ปลาดุกนะครับผม โอ้เกี่ยวหยาซื้อ
หลุดเด้อติดหนวดตึง
ก้อนหนวดอ่ะ โอ้เกี่ยวดีแท้
เกียร์
ดิ่นจนเหงาตัวนี้ ดูนะใส่ซ้ำกันเลยตัวนี้ กับตัวแรกอะ
จับ กว่า ตะไล นะ
รุดด้วย
เออ
ก้อหนวด
ต้นหนวด เออ
ปลาดุกก้อหนวดนะครับเบ็ดก้อหนวด
สวยสวย ไป
ครับผม สามแต้มครับ เป็น มีอาการติ
อาการก็อยู่บ่ป่ะ
โอ้
คือบ่เห็นตัวป่ะเฮ้ยบ่อยู่ติ
บ่อยู่ดอก เออเหยื่อมันสูด
ล้างไม้กัน
โอ้ขี่เดียนสูดเลยครับ
บ่อยู่
สงสี่ปลาดุกเหรอวะเนี่ย
แม่น
เกี่ยวแบบนี้ หลังนี้รุดนะครับผม
เสียดาย
เย็นเยียเดี๋ยวรุ่นพรุ่งนี้นะครับ อืม ติดปลานะครับนะ นี่แหละ ตัวปลานะ อันนี้ใส่น้ำให้น้านะครับ เบ็ดมันเหลือๆนะครับ ปลาหมอนะครับ
ปลาพยาบาล
ปลาเข็งแหละ
เอาถือก็เอาตัว
นี่อีกหลังหนึ่งยุบยาบยุบยาบอยู่เลย ปลาเข็ง ปลาหมอปลาหมอ หันกบเหรอยุ่นยุ หมอบอยู่คางเบ็ดวะ เห็นแต่โดดไปเหลืองอุ้ย
โอ้เสียดาย
ฮะ
เสียดายแต่กบ
บ่เห็นมัน
ใช่ โอ้ปลาพยาบาล
เห็นแต่ยัน น้ำอยู่ในปลาเขาเนาะเหลืองอุ้ยอยู่เนาะ
แม่มันเห็นปลาเข็ง
กบอ่ะ
เออมันเห็นปลาเข็งมากิน
แม่นหรอวะที่กินปลาเข็งหรอ กินปลาหมอ
ปลากินเลย คุณกบจะกินปลา
โอ้ จักแต้มหาแต้ม ครับผลงานนะครับผม คืนนี้ หาแต้มนะครับ ปลาหมอสองดุกสองแล้วก็ช่อนใหญ่หนึ่งนะครับผม
โอ้โหเท่าไหร่จะได้ตังค์อยู่
โอ้ น่าจะโลขึ้นนะครับตัวนี้
ตังค์มันก็ได้
เอาลองสร้างมันก่อน ครับใส่โลนะครับกำบหุ่มเลยเนี่ย
ลองสร้างมือ
อ่ะลองสร้างมันก่อน
เหยียดตะเหยียดลาอยู่
อืม
ยันตะเบ็ดลากัน
ก่อพุงเนาะ ก่อ
ว่าสร้างนี่แข็ง
มันกินลึกเบ็ดมันดวงหน่อย
สร้างนี่แข็งแห้ง
มันตรงวะ
โลกว่า
อืม
โลกว่าปลาช่อนตัวนี้ใส่โล ว่าจะขีดอ่ะ สองหรือสาม
ประมาณโล โลสอง อืม
โลสามหรือโลสอง
โลสอง โลสองขีดนะครับตัวนี้
โอ้
ใส่โลขึ้นอยู่แล้ว
ถือว่าใส่ได้
ครับสำหรับคืนนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม
ใส่ปลาน้ำขึ้น
อืมใส่ปลาน้ำขึ้นนะครับ
ปลาน้ำแกง
ช่วงนี้ น้ำขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอยู่เนี่ยน้ำกระแทกนะครับขึ้นอีกแล้ว ครับคุ้มแล้วครับ ผมหมานแล้วคืนนี้ คุ้มค่าเมื่อยก้นฉีเดือนนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปรุ่นอีกทีครับ ผม
เจ้า
มื้ออื่นเช้านะครับ ครับผม ตอนนี้มายามเบ็ดนะครับ ตอนเช้า อันไหนหลังนี้คือทรงมีอาการ
นี่หมุกเอเลียดว่ะ
หมู ไปกับน้ำเลยนะครับผม
อยู่เนาะ
รุ่นเบิ่งครับว่าสิอยู่บ่
อยู่บนห้องเนาะ
ไหน
โอ้บ่อยู่
บ่อยู่ โอ้หลุด
เด็ดไม่อ่ะ
<laughs> โอ้นึกว่าแต่อยู่ให้เหรอ อาการของฉี่ปลายังไง
ปลาข้อสั่นแหละ
เนาะ
เกี่ยวสูงสูงเกี่ยวปลายเขา
คอใหญ่นะครับ
ดึงเลย โอ้
คอใหญ่ไปก่อนเลย
บ่เห็นตัวเนาะ
เออบ่เห็นตัวตรงคอใหญ่นะครับ
ฮะเป็นไม้อีกแล้ว
ไปยามหลังต่อไปครับ
เป็นไม้ โอ้ไม่รู้ตัว
ครับเบิ่งหลังนี้นะครับผมมีอาการนะครับยุบยับยุบยับอยู่นี่
ดุกบ่ ไป เอา
ปลาหยัง
ดุกตัวนี้ไหม โอ้ดุกหน่อย ใส่ให้น้าเลย
โอ้ใส่ให้นาจิ
ใส่ให้น้าเลย
ปลาดุกหน่อย
ใส่ให้น้าครับเนี่ย
ปลาดุกใส่ให้นา
ใส่ให้น้าปลาดุกหน่อย เพราะแม่นใส่หนองเนี่ยใส่ให้น้า ปลากำลังแพร่ ปลาดุกหน่อย
อ่ะ ตอนเช้ามานะครับ
เปลี่ยนไหม
บ่ใหญ่ปานใดหรอก
ยังว่าใส่ให้น้ายังวะ
เอ้ใส่หน่อย
ปลา
โอ้ยเสียดายหลังข้างๆกันเอาหั่นน่ะ
อืม
น่าสิปลาช่อนนะครับ
ปลาช่อน
บ่เห็นตัวปลาช่อนใหญ่ไปก่อน
บ่แม่นปลาคอหรอมันเกี่ยวมันแต่ แต่ปลาไหลมันต้องดึงลงตามมือนี่ แต่ อ่ะ
ครับตอนหนึ่งนะครับตอนเช้า
มันมัน เนี่ยสูตรเลย
อืม หลังนี้ รุดคาดว่ารุดนะครับ
เป็นปลาดุกเลย
ถือปลาดุกเลยเหียสูตรมา
อื มสูตรเกี่ยว
ไปแล้วบอกตรงเลงสำรวจแล้ว
โอ้โอ้
ฮะ เอ้าตึกปลา โอ
เอ้ย้
ย
อันนี้ก็ใส่ให้น้าได้นี่
ใส่ใส่นะ ไอ้เบิ่งตัวปลา โอ้ชนหน่อยนะครับผม
ใส่ให้น้าครับ กินบักยังเลยเลย
นึกว่าแต่บ่ถือกเนาะ
อ่าฮะ
เอา ถือเอาไป
เบ็ดไม้หมานใช่ปะ เป็นไม้ด้วย
แม่นอยู่ติ
ขั้นใหม่ มาอยู่ว่ะแบบ
อะหลุด
มาอยู่ว่ะหลุดอ่ะ
โอ้
หันแม่ง ตลอดไปกินเนาะ
อืม
ปลาฝางกินเงี้ย
ครับ
เฮ้ยเบียดเบียดแม่งแม่ง
อ่ะ
นั่นบอกว่านั่นน่ะถือปลาด้วย
นั่นไง
บ่หู
โอ้ตึกปลานะครับ
ไปอ่ะ
ปลาตองปลาตอง
จังหวะนี้
ปลาตอง ปลาตองกระเทียด สังว่ามีปลาตองแต่ว่าตีนี่เดี๋ยวมันไหลเข้ามาตรงทอนนี่เนาะ
มันบ่อนอยู่เห็นมันบ่อน
เพราะว่าฟังตรงขามเป็นกระเทียดนะครับ นี่ว่ะ สัมฝ่ามือเนี่ยนะครับผม ตัวใหญ่เติบ ปลามันไหลเข้ามาบนท่อนะ
งานบ่อนดีดีอยู่
เอาบักโต้งแค่อย่างน้อย
ไป
พูดแล้ว
คือท่อ
ข้างหลัง
ก็เก็บรุดกัน
มาโต้งหินตะหางนะครับ อ่ะเต็มสามครับผมเช้านี้
เบิ่งดูเขามีผลงาน
ไม่ยังตรง นี่ผลงานเนาะเด้
มีการมีการหนังนี่ ได้ได้ได้
มีอาการมีว่าอยู่ว่าย่างฟังทั้งพุ่นคือจังบ่เห็นเบียดซั่นดอก
เออ ยุบยับบ่
อยู่ให้บ่
โอ้บ่ติงว่ะ
บ่น่าอยู่ติ
ฮะ
หลุดติ
โอ้ บ่อยู่อ่ะ
โอ้
โอ้ เห็นอันนี้ดำคือหลือนึกว่ามันหัวปลาค่อยไง
<laughs>
<laughs> โอ้
โอ้ยหลุดสามหลังนะครับผม
เนี่ย เห็ดไม้เด่น
อืม
อ่อนดียังไง
ตัวเลงเอ้ย
ยับ
ตัวเลง ส่ง มีผลงานบ่มื้อเนี่ย หลังนี้ก็ หล่อนนะครับ
มันไม่กัด ปลากินเบ็ดดีกิน
โอ้ตอนเช้าคือยังสีบ่หมันนะครับ
ฝนตกพรำพรำ
ฝนกระตกนะครับผม นึกว่าแต่พายุออกแล้ว ครับหลังสุดท้ายแล้วครับผม ถือให้พ่อนะ โอ้อย่ามาหลายหลัง ปลาพอกินเบ็ดนะครับเหยื่อหล่อนเบ็ด อยู่ไหบ่ล่ะ โอ้หลุดนะครับดึงไปซื้อ เบ็ดเลย ครับผลงานวันนี้เป็นเช้านี้นะครับผม จักตัวสามตัว
ตามโต
<laughs> สามตัวปลาดุกหนึ่งนะครับปลาช่อนหน่อยหนึ่งแล้วก็
ถ้าสิบอกว่าดอกเนี่ยมันตายก็มันกินเลิก
ปลาตอง ไอ้พริกปลาตองตัวใหญ่อยู่ครับปลาตอง
สองตัว
พริกตัวมัน ไอ้ เนี่ยปลาตองนะครับ โอ้ประมาณบันไหนนะครับตอนเช้าสู่ตอนคืนบ่ได้ครับมันย้ำคืนย้ำเช้าบ่มันนะครับ
แม่แต่มันยามเมื่อคืนยามเช้าบ่ค่อยมา
คืนถึงหาตัว
อ่า
หาตัวช่อนใหญ่ครับ โลสองขีดนะครับ แล้วก็ ปลาดุกสองปลาหมอสองนะครับ คืน
คือว่ากะ กะ
รวมๆกับแปดแต้มซ้ำซ้ำคลิปก่อนไปคลิปก่อนก็ถือแนวนี้
ซ้ำนี่แหละ
อืม
ครับบ่หลายวะน้ำมันหาวน้ำ
น้ำมันขึ้นนะครับตอนนี้ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ยน้ำ
ก็ให้ปลามันกินเบ็ด
น้ำขึ้นอีก น้ำป่ายังตื่นน้ำไม่อยู่นะครับน้ำมันขึ้นไม่อีก
ทั้งกับไปยากไม่ยากเลย
ครับ
วิบาก
ทางวิบากเนาะ
วิบาก ดินเหนียวโอ้ย
<laughs> ลำบากครับช่วงนี้พายุเขานะครับฝนตกเรื่อยๆนะครับ ฝนตกลิ้นๆสิแหละ ลำบากครับ ส่วนจะเฮ็ดคลิปแต่ละคลิปได้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เออ เอาละได้เวลาอันสมควรนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝาก ผู้ชมในทั้งบ้านนะครับผมก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง Taibaanอบตนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่นะครับผม สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม
แนะแนะนำกันได้
แนะนำกันได้ครับ
ใช้วิธีไหน
<laughs>
แต่ว่าบ่ได้เซียนปานใดเว้าเรื่องเบ็ด
เออ เพราะว่าทั้งเขามันเป็นบ้านน้ำนะครับบ้าน น้ำบัดนี้น้ำมันท่วมกระแทกนะครับก็รอแต่น้ำท่วมให้น้านะยังคอยสิได้ใส่ให้น้าคือยังเพิ่นนะครับ เออเอาละครับ ก็ มื้อนี้ก็มีคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ยามมื้อ
ครับผลงานมือขึ้นนะครับผม ปลาช่อนใหญ่นะครับ ก็แล้วก็นี่ครับปลาดุก ปลาดุกมีเสน่ห์แหละครับที่ถือ นี่ครับบรรยากาศ หนาฝายน้ำล้นนะครับผม น้ำขึ้นหลายนะครับท่วมแห้ง